สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ความสัมพันธ์ แล้วก็การตัดสินใจในชีวิต ไอเดียพวกนี้มาจากบทสนทนาของคุณ Naval Ravikant บน YouTube อะครับ ซึ่งผมว่าให้มุมมองที่ คมแล้วก็บางทีก็ท้าทายความคิดเราเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาลองสกัดแก่นความคิดสำคัญสำคัญดูนะคะ อย่างเช่นว่าเราเปลี่ยนตัวเองหรือว่าเปลี่ยนคนอื่นได้จริงไหม แล้วก็วิธีเลือกคู่ชีวิตล่ะ หรือพวกการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ อย่างความสัมพันธ์ อาชีพที่อยู่อะไรพวกเนี้ยค่ะ
โอ้ น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นแรกกันเลยไหมครับ เรื่องที่ว่าเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนตัวเองได้ อันนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ คือมันท้าทายความคิดเดิมๆเราเหมือนกันนะคะ เพราะปกติเราก็อยากจะแบบปรับคนล้วนคนนี้ใช่ไหมคะ แต่นาวานบอกว่าความพยายามแบบนั้นน่ะ ส่วนใหญ่มันไม่ได้ผล เผลอๆทำให้ห่างกันไปอีก เขายกตัวอย่างเรื่องการสอนที่เน้นชมมากกว่าติ อย่างคอร์สพูดในที่สาธารณะ หรือการเรียนภาษาบางแบบ มันได้ผลดีกว่า เพราะคนเรียนไม่รู้สึกกดดันนะคะ
อ๋อ คือแทนที่จะไปจี้จุดด้อยก็ไปเน้นชมจุดดีแทน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หลักการคือชมเชยพฤติกรรมที่เราอยากเห็นอย่างจริงใจ ไม่ใช่ไปตำหนิสิ่งที่เขาทำแล้วเราไม่ชอบ แบบนี้มันจะช่วยเสริมแรงบวกให้เขาทำสิ่งดีๆ อีก แต่ย้ำว่าต้องจริงใจนะคะ ไม่แสแสร้ง
เข้าใจเลยครับ เน้นสร้างแรงจูงใจเชิงบวก โอเค แล้วพอมาเรื่องความสัมพันธ์ล่ะครับ นาวาวก็มีคำถามชวนคิดเหมือนกันนะ ประมาณว่าเรารักคู่ของเราจริง ๆ หรือรักแค่ภาพที่เราอยากให้เขาเป็น แล้วก็ไอ้หลักที่ว่าถ้าต้องถามคนอื่น แสดงว่าไม่ใช่นี่ โอ้คมกริบเลยครับ
เป็นหลักที่ฟังดูง่ายแต่ลึกซึ้งมากค่ะ มันบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆ เนี่ย มันควรจะชัดเจนในตัวมันเอง ไม่ต้องให้คนอื่นมายืนยัน พวกเหตุผลผิวเผินอย่างชอบตีกอล์ฟเหมือนกัน หรือโปรไฟล์ดีจบที่นั่นที่นี่ อันนั้นอาจจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีเท่าไหร่
อืม
สิ่งสำคัญกว่าคือความรู้สึกที่มันจับต้องได้ยากกว่านั้นค่ะ เช่น อยู่ด้วยแล้วรู้สึกดี ความไว้วางใจ ชื่นชมในตัวตนเขาจริง ๆ ความใจดี จิตวิญญาณ หรือแบบพลังงานที่เข้ากันได้ พวกนี้มันสะท้อนกันเชื่อมต่อจริง ๆ มากกว่าคุณสมบัติภายนอก
การเชื่อมต่อ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือค่านิยมหลักที่ตรงกัน ในเรื่องใหญ่ ๆ จริง ๆ นะคะ อย่างเรื่องดูแลพ่อแม่ การให้เงินลูก การย้ายที่อยู่เพื่อครอบครัว ถ้าเรื่องพวกนี้ไปทางเดียวกัน มันจะมั่นคงกว่าเยอะเลยอ๋อแล้วก็อีกอย่าง การเลือกคบกับคนที่มีความสุขอยู่แล้ว ก็มีแนวโน้มจะดีกว่า ดีกว่าพยายามเปลี่ยนคนที่ไม่มีความสุขให้มีความสุขอันนี้ยากมากค่ะ
ครับ การเลือกคู่ชีวิตนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องใหญ่เนาะที่นาวาวจัดกลุ่มไว้กับอีก2เรื่อง คืองานที่เราทำแล้วก็ที่เราอยู่ เขาบอกว่า 3 เรื่องนี้เนี่ยไม่ควรยอมรับอะไรที่แบบเป็นอันดับ2แล้วพอต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆพวกนี้มีหลักคิดอะไรช่วยไหมครับ
มีหลักคิด 3 ข้อที่น่าสนใจมากค่ะ ข้อแรก ถ้ารู้สึกลังเลตัดสินใจไม่ได้คำตอบคือไม่ โดยเฉพาะกับโอกาสใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ค่ะ ในโลกที่ตัวเลือกมันเยอะ การปฏิเสธก็คือการรักษาพลังงาน
อ๋อ ถ้าไม่ชัวร์ก็ say no ไปก่อน
ใช่ค่ะ ข้อ 2 อันนี้ท้าทายมากคือ ถ้ามีสองทางเลือกที่ดูดีพอๆกัน ให้เลือกทางที่เจ็บปวดกว่าในระยะสั้น
โหเจ็บปวดกว่าล่ะครับ ทำไมล่ะครับ
เพราะสมองเรามักจะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดเฉพาะหน้าค่ะ มันทำให้เรามองข้ามความเจ็บปวดหรือผลเสียระยะยาวไป การเลือกทางที่ยากกว่าในตอนแรก อาจจะให้ผลดีกว่าในระยะยาว เหมือนการลงทุนความลำบากเพื่ออนาคต
โอ้โห เข้าใจละ เหมือนต้องฝืนสัญชาตญาณนิดนึง
ใช่เลยค่ะ ส่วนข้อ 3 คือ ให้เลือกทางที่จะทำให้จิตใจสงบกว่าในระยะยาว ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับข้อ 2 นั่นแหละค่ะ แล้วก็ประเด็นเรื่องที่อยู่อาศัยก็น่าสนใจนะคะ หลายคนอาจจะเลือกตามสะดวกตามเพื่อนตามงาน แต่จริง ๆ มันส่งผลเยอะมาก ทั้งเรื่องโอกาส วงสังคม การงานสุขภาพ ความสัมพันธ์กับครอบครัว ควรจะเป็นการตัดสินใจที่คิดมาดีๆ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ
ฟังดูแล้วการต้องเลือกทางที่ยาก หรือการต้องเดินออกจากสถานการณ์ที่ไม่ดีพอ ทั้งๆที่รู้ว่ามันจะเจ็บ มันจะลำบาก มันเป็นเรื่องที่ยากจริง ๆ นะครับ
ยากที่สุดอย่างหนึ่งเลยค่ะ การเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าเรื่องงานหรือความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนปีนเขา และบางทีต้องยอมถอยลงมาเพื่อหาทางขึ้นใหม่ที่ดีกว่า มันมีความรู้สึกเฟล ความอายเข้ามาเกี่ยวด้วย แต่สิ่งที่นาวาชี้คือ คนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆอ่ะ คือคนที่ไม่ยอมแพ้กับสถานการณ์แค่ พอใช้ได้ พวกเขามีความต้องการสิ่งที่ดีกว่ามากพอที่จะกลับไปเริ่มใหม่ เริ่มแล้วเริ่มอีกได้ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้งก็ตาม
ครับ สรุปจากที่เราคุยกันวันนี้ก็ได้แง่คิดเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องการมุ่งพัฒนาตัวเองแทนที่จะไปพยายามเปลี่ยนคนอื่น การมองหาความเชื่อมต่อที่แท้จริงในความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่เปลือกนอก การใช้หลักการที่ชัดเจนในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ แล้วก็ความกล้าที่จะไม่ยอมรับสิ่งที่ไม่ดีพอ แม้ต้องเริ่มต้นใหม่
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะ ว่าในเมื่อคนที่เขาไปได้ไกลมักจะไม่กลัวที่จะต้องเริ่มต้นใหม่เสมอ แล้วตอนนี้มีส่วนไหนในชีวิตเราบ้างไหมที่เรากำลังทนอยู่ กับอะไรที่อาจจะยังไม่ดีพอ เพียงเพราะเรากลัวความลำบาก กลัวความเจ็บปวดของการต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่หรือเปล่า การลองสำรวจความคิดนี้กับตัวเอง อาจจะนำไปสู่การค้นพบอะไรที่สำคัญมากๆก็ได้นะคะ